2 วันนี้เนาะวันที่ 11 และวันที่ 12 กันยายนเนี่ยที่วิทยาลัยนะครับ ฝ่ายวิชาการเขาก็จัดให้มีการ present project นะครับหรือโครงงานชิ้นงานของนักเรียนชั้น ปวช 3 และปวส 2 ที่กำลังจะจบการศึกษา เพื่อเป็นการประมวลความรู้ในการทำชิ้นงาน นะครับ ทีเนี้ย หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะการทำชิ้นงานการทำโครงงานต่างๆเนี่ยของ นักเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยทำไปทำไมนะครับทำไมต้องทำ นะครับคือมันมีมานานแล้วนะครับหลักสูตรนี้นะอย่างแรกเลยที่เขาให้มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการจัดทำโครงงานหรือโครงการเนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนักศึกษานะครับมีทักษะในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา แล้วก็การทำงานเป็นทีม นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการปลูกฝังนะครับปลูกฝังความรู้กระตุ้นให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นความสำคัญของ การนำวิชาต่างๆ ที่เรียนมาตลอด 3 ปีหรือ 2 ปีหรือ 5 ปีเนี่ยเอามารวมกัน แล้วก็ เกิดเป็นชิ้นงานที่ตัวเองอยากทำหรือถนัดนะหรือเป็นไปตามข้อกำหนดของทางวิทยาลัย นะ